ทำหนังเอ้ยทำเพลงให้กับตาโขน
ทำเพลง
เพลงนี้ค่ะ
<laughs>
เออ
พี่เป้
เออชื่อเพลงว่ากลัวครับเออเป็นเป็น โอ เอส ที เพลงแรกของตาโขนนะครับเออจริงๆแล้วเพลงนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของเอ่อความกลัวที่จะต้องสูญเสียคนที่เรารักไปสืบเนื่องมาจากเอ่อหนึ่งใน character ของเอ่อตาโขนเนี่ยแหละครับแต่เราจะอาจจะไม่ได้พูดไปโดยตรงว่าเป็นเป็นคู่ของใครหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักใครมากๆเราจะหวงแหนหรือเราจะเราจะรู้สึกว่าเราเราจะไม่อยากเสียเขาไปไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งแล้วจนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งในเรื่องนี้มันเกิดมีการสูญเสียมันเกิดมีการสูญหายขึ้นมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เพลงเพลงนี้เกิดขึ้นมาใช่
เป็นไงคะกับการทำเพลงที่เป็นไว้อีสานครั้งแรกของพี่เป้
ตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่ challenge มากๆนะครับก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้นำเอาพิณอีสานมาใส่ในเพลงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็นานแล้วครับที่ไม่ได้มีโอกาสทำเพลงเอ่อเอ่อ official soundtrack นะครับก็ต้องขอบคุณตาโขนที่เล็งเห็นถึงเอ่อ เอ่อความเป็นไปได้ของเราแล้วก็ขอบคุณมากๆที่มีโอกาสได้มาจับคู่เป็น partner กันระหว่าง Spicy Disc กับเอ่อ Star Hunter ด้วยครับ
พอได้รับบีฟว่าจะต้องทำเพลงที่เกี่ยวกับแนวนี้ที่เป็นยังไงโจทย์ค่ะพี่เป้
แนวนี้
จริงๆมันมันมันจะว่าง่ายก็ไม่ได้ง่ายนะจะว่ายากก็ไม่ได้ยากเพราะว่าเรื่องราวที่ที่เอ่อทางทีมงานได้ส่งมาให้ดูเป็น brief เนี่ย มันค่อนข้างจะ touch ใจผมพอสมควรมันเลยทำให้สุดท้ายแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยรับ brief ตอน สิบเอ็ดโมงแล้วก็ส่ง demo แรกตอนมันเที่ยงเลยแล้วก็หลังจากนั้นเสร็จผมก็ใช้เวลาประมาณสักแบบหนึ่งอาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยครับก็ทำให้ออกเป็น master ได้เพราะว่า ด้วยความที่เนื้อเรื่องของมันเนี่ยค่อนข้างจะแบบเอ่อ เอ่อ touch ในจิตใจของเรามากๆครับแล้วก็ทำให้เราสามารถจะเขียนเพลงมาได้ตรงตามที่ brief ทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้มีการแก้ไขอะไรมากมายครับสุดท้ายก็ราบรื่นด้วยดี
ส่งไปครั้งแรกผ่านเลยไหมคะ
แก้อยู่มันสองคำเลยครับน้อยมากน้อยมาก
สองครั้ง
น้อยใช่ใช่ใช่นิดหน่อยนิดหน่อยไม่มากเลยครับ
พอผลงานมันออกมาแล้วความรู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบมันตั้งแต่ตอนที่ทำ demo แล้วครับแล้วก็เมื่อตอนนี้พองานมันเสร็จออกมาแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนช่วยกันฟังแล้วกันแล้วก็ อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆจะรู้สึกยังไงกับมันบ้างนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับกับกลัวนะครับ โอ เอส ที ตาโขนครับซึ่งวันนี้เนี่ย ยี่สิบสี่ October เนี่ยเรามีโอกาสได้ปล่อย เอ็ม วี เป็น Official เอ็ม วี เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะสามารถสตรีมมิ่งได้ทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ไปลองไปดูหนังด้วยแล้วลองฟังเพลงไปพร้อมกันนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนับรองว่าน่าจะอินไปกับเพลงมากยิ่งขึ้นไปอีกแน่นอน
อ่าโอเคค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
พี่เป้พี่เป้มองตรงอินเสิร์ตนิดนึงนะคะ
ขอบคุณครับ